สวัสดีครับเพื่อนๆขอพาเพื่อนมาที่สนามสิงห์อารีนานะครับ วันนี้ก็จะพามาดู academy ดูเด็กซ้อมบอลนะครับ ก็มาเล่นฟุตบอลกันครับ บรรยากาศยามเย็นบรรยากาศดีนะครับ ทุกวันศุกร์นะครับ ก็จะมาซ้อมบอลกันครับซ้อมบอลกับให้เด็กๆ ให้เด็กๆน้องๆเยาวชนของเรานะครับ ให้หันมาเล่นฟุตบอลกัน เพื่อนๆพาน้องๆหนูๆมาเตะฟุตบอลกันได้นะครับครับเพื่อนๆแล้วเจอกันครับ ครับสวัสดีครับอีกรอบอีกรอบเลยอ่ะวิ่งเลยครับวิ่งเลยครับ อีกสองรอบครับ วิ่งออกกำลังก่อนครับ วิ่งออกกำลังก่อนเดี๋ยวได้มาเตะฟุตบอลกันครับอ่ะวิ่งต่อจ้ะวิ่งต่อวิ่งอีกวิ่งอีก
จุกครึ่งนะจุกผมเพิ่งกินน้ำมาเนี่ย
นี่ครับโค้ชพี่ทองของเรานะครับโค้ชพี่ทองมาซ้อมให้น้องๆเช่นเคยนะครับนี่ครับ
อ่าแล้วตรงไอ้ตรงก่อนเตะตรงเพื่อนเงยหน้ามองเพื่อนแล้วก้มมองบอลนั่นแหละจับให้อยู่อ่าไม่ต้องต่อยจับฮะเดี๋ยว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 ให้บอลยืดยืดก่อนนี่นี่ดูบอลให้เบาๆให้เขาให้เขาดิให้เขาดิให้ไปนะให้เขาก่อนเล่นจังหวะเดียวจับไว้ให้เขาเฮ้ยทำไมคุณไม่ดูวิธีการเล่นเราเอาเขาต้องจับให้เขาให้เออเพื่อนเฮ้ยให้เขาเลยมาให้โอ้โห
ครับ อ่ะ พร้อมบอล เนี่ยพร้อมจับจับบอลแล้วก็หันทิศทางจับพร้อมเล่น จับจับพร้อมเล่น จับพร้อมเล่นให้ให้ให้ไวให้มีความคล่องตัว ปุ๊บจับพร้อมเล่นปุ๊บจะให้ใครให้ใกล้ให้ไกลได้ดีมาก เอาละครับแล้วก็จะเตะให้ใครก็ได้เลย ปุ๊บ ดีมากครับนะจับจับพร้อมเล่น จับเราหันทิศทางจับจับเราแล้วจับเรา
ให้เขาต้องให้ไปนู่นแล้วให้เขาเอา เพื่อนแรงกลับมาช้าๆ เอาไปเออรอบอลรอบอลทีให้มันแต่ให้คืนไปเบาๆเออถูกต้องตี เอา ดีมากออก ช้ารอให้เลยนี่จับทำไมอ่ะ ทีเดียวทีเดียว โอ้ ตายแล้วนี่จะเตะก็เตะไปตั้งเลยเฮ้ย ตัดไปดีมากของมันไว้ของมันไว้อ่าพยายามมันมีเลยนี่มีแล้ว เล่นเลยตัดเล่นเลยเล่นต่อเลยต่อเลยต่อเลยไปตรงย้ายไปบังคับไปมานี่อย่าย้ายชน บังคับมานี่บังคับไปช่องนี้แล้วรอเมื่อกี้ยังไงนะเพื่อนแล้วก็เตะบอลเล่นเลย เล่นเลยแม่ เร็วเร็วไม่ต้องรีบเลี้ยงไปดีมากเลี้ยงมาของมาของมา เหลือบมองนี่อ้อมอ้อมมังก็เออ ลองเพื่อนมองเพื่อนอยู่ไหนแล้วก็เตะเออเห็นไหมลง เล่นไปเลยลูก ตัดมาเฮ้ย
เหยียบบอลหน้าเกือบทิ่ม เหยียบบอลหน้าเกือบทิ่มเมื่อกี้นะ
ของมาเอ้ย